ทานด้านในพระโบสถของวัดพังม่วงเพื่อ ท่านที่มาใหม่ขอความกรุณาเดินผ่านตู้ค่ะพระอาจารย์ก็ยกสองคน ค่ะ
ขาดคาที่
ขาดขาดเลยใช่ไหม
ขาดยิ้ว
นะคะน้องปาล์ม น้องปาล์มอยู่ตรงไหนอ๋อ ขออนุญาตว่าราคาท่านสามารถที่จะเช่าได้ เวสสุวรรณเราเหลือยอดเพียงหกซองเท่านั้น เชิญค่ะ เมื่อมาถึงแล้วท่านอยู่ทิศใดตำบลใด อันที่ศรัทธาต่อองค์พ่อท้าวเวสสุวรรณไม่ได้เสื่อมหายไปไหนเลย เชิญนะคะ เมื่อมาถึงลานบุญแล้ว ก็สามารถร่วมบุญได้ซึ่งอยู่ด้านในโบสถค่ะ สนใจสอบถาม
ว่าไงครับกระทงยี่สิบจ้า ราดเลยนะ
ใช่ไหมคะ อร่อยนะจ๊ะ เข้าได้เลยจ้าเข้าได้
เวสสุวรรณซึ่งอยู่ตรงนี้ท่านสามารถมาดูได้
จ้า
ทางเรา กันได้ค่ะสนใจยังไงมาชม ที่ปู่เวทอีกหนึ่งซองท่านใดเขียน เชิญเลยค่ะ อันนี้ก็มีนะคะไม่ใช่
ค่ะคุณชายสด
กินกันกี่สลิงเลยนะ
กินตั้งแต่สี่สาเล้ง บอกเลยว่า
ซองแดงไม่ได้ไปไหนเลยได้ หนึ่งซองท่านใดจะเป็นผู้ปิดให้ ในรอบนี้ เอ่อสองร้อยบาทแล้วดึง
เข้ามาใกล้ๆเลยนักข่าวกำลังข่าวอยู่
ได้รูปได้ภาพไปติดบ้าง
อ่ะเหรอ วันนี้ทำมาน้อย อันนี้คือกุ้ยช่าย
ใช่สดๆนี่แหละครับ
นี่คือกุ้ยช่าย กุ้ยช่ายครก จ้ะ
นี่มันใส่งาด้วยนะงาคั่ว
ไป ไป
อาจยังสงสัยรายละเอียดเราอยู่มีอยู่สองมุมอีกมุมหนึ่งอีกมุมหนึ่งจะเป็นชุดละสี่สิบบาทท่านเอาปัจจัยหยอดที่ตู้และหยิบดอกไม้หนึ่งกรัมธูปหนึ่ง หนึ่งกรัมแล้วก็ธูปตัวเลขมงคลอีกหนึ่งชิ้นส่วนอีกแผ่นหนึ่งก็แล้วแต่ท่านศรัทธาให้ท่านหยอดที่ตู้อย่างเดียวและหยิบดอกไม้พร้อมกับธูปและก็ธูป ใบหน้าของท่านสามารถที่จะมาดูใกล้ๆได้ เราสแกนจากด้านบนมาทุกแบบ
อะไรจ๊ะ
เคยเคยเห็นไหมครับขนมครก เออ เพิ่งเจอครั้งแรกที่นี่ที่เดียวนะ หนึ่งเดียวในโลกแล้วเนี่ย อืม
แต่ของมีแยกน้ำจิ้มเหรอคะ อันนี้แป้งมีงา
อ่า
ม
มีแป้งี กุยช่าย
ใช่
อืม
ส่วนอื่นก็ประกอบนิดหน่อย
อืม เป็นสูตรลับเฉพาะของทางร้านเอง
อ่า ใช่แล้วอ่า
อื ม อยากจะเชิญชวนถ้ามีผู้ชม เชิญชวนได้เลยครับ
อ่าช่วยมาอุดหนุนหน่อยอยู่วัดทองม่วง
อืม อืมขายทุกทุกวันไหมครับ
ทุกวันจ้า
ตั้งแต่กี่โมงยันกี่โมงครับ
สามโมงยันสี่โมงเย็นจ้า
สามโมงเช้าเก้าโมงเช้ายันสี่โมงเย็นอืม
จ้า
กล่องละเท่าไหร่ครับเมื่อกี้ที่
ยี่สิบจ้า
กล่องละยี่สิบบาทมีกี่คู่ครับเนี่ย
แปดคู่จ้า
แปดคู่ยี่สิบบาทนะครับราคาถูกแสนถูก
อนุโมทนา
จ้า
ที่หลั่งไหลมาณสถานบุญแห่งนี้
อันนี้จุดเด่นของเรามันมีอะไรบ้างครับขนมครก
ขนมครกใช่กุ้ยช่ายจุดเด่นแล้วก็
กุยช่าย ความแปลกใช่ไหมครับ
ใช่
ที่ ส่วนใหญ่เราจะเห็นขนมกุยช่ายเป็นแผ่นๆแต่อันนี้เราแนวคิดเรามีมาจากไหนครับในการทำเป็นขนม
มันแปลก ใช่ คิดเองคิดเอง
คิดเองอืม แล้วทุกวันนี้ปกติ ตอบรับเป็นยังไงบ้างครับ
ดีนะ
อืม
ขอเชิญนะคะตอนนี้ซองนำ
ครับ ติดใจอะไรครับถึงมาแล้วต้องซื้อทุกครั้งเนี่ยอร่อยใช่ไหมเคยกินที่อื่นไหมเคยเจอไหมครับ เคยเจอแบบเป็นขนมครกนี่ไหม ส่วนใหญ่เจอเป็นแป้งเป็นแป้งอืมแล้วนี่ แล้วความรู้สึกที่เรากินไปแล้วเป็นไงบ้างครับเนี่ยอร่อยดีเนาะอืมแปลก แปลกด้วยอร่อยด้วยนะครับอืม